แต่ว่านาทีบาปจริงๆล่ะครับโอ้โหสุดยอดล่ะครับซัปโปโรครับโดนนำสองครั้งสองคาแต่สามารถตีเสมอครั้งแรกได้แล้วครั้งที่สองได้อีกและครั้งที่สามขึ้นนำครับนี่เขาเรียกว่าพลิกนรกฟื้นจากความตายสุภโชคสารชาติช่วยซัปโปโรด้วยล่ะครับต้องบอกครับว่าโหดโหดครับเกมนี้โอ้โห สุดยอดมาติดตามหลังเกมครับสุภโชคสารชาติล่าสุดคืนสู่สนามเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีอาการบาดเจ็บแล้วครับแต่ว่าล่าสุดสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทางด้านของคอนซาโดเรซัปโปโรครับในการลงสนามพบกับคุมาโมโตะในศึก เจ ทู นั่นเองนะครับซึ่งก่อนเกมการแข่งขันซัปโปโรอยู่ในอันดับที่ สิบสองแล้วครับก็มี ยี่สิบห้า คะแนนนะครับแล้วก็เจอกับคุมาโมโตะเนี่ยอยู่ในอันดับท้ายตารางต่ำกว่านะครับซึ่งคะแนนเนี่ยก็เป็นรองทางด้านของซัปโปโรอยู่ถึงเจ็ดคะแนนแล้วครับซึ่งเกมนี้มีความสำคัญครับเพราะว่าเจอกันตัดคะแนนกันโดยตรงแล้วครับแพ้ชนะเนี่ยสำคัญมากๆครับซึ่งในช่วงแรกอ่ะสุภโชคสารชาติยังไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าเนื่องจากเพิ่งจะกลับมาฝึกซ้อมแบบเต็มรูปแบบแล้วก็พร้อมจริงๆก็คือนี่เกมแรกนะครับในการเข้ามาสู่สควอตทีมเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้ครับสุภโชคสารชาติเนี่ยหายไปหลายเกมนะก็เวลกตะเซนไดอิมาบาริอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฟูจิเอดะอย่างเงี้ยไม่ได้ลงเลยนะครับก็เพิ่งจะกลับมาเกมนี้เนี่ยแหละครับประมาณสัก สามสี่ เกมได้เนี่ยนะฮะซึ่งเกมนี้ลงมาเป็นตัวสำรองนะแล้วช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยทางซัปโปโรก็โดนประตูสุดสวยโดนยิงนำไปก่อนด้วยคือทรงเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในเกมรับของคอนซาโดเรซัปโปโรเนี่ยมีบาดแผลค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีอะไรหลายอย่างให้ต้องแก้ไขเนี่ยนะครับเพราะว่าโดนบุกทีไรเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียอย่างนี้ตลอดเลยครับซึ่งในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็เป็นทางด้านซัปโปโรตามอยู่นะทางผู้มาเยือนเนี่ยได้ประตูจากคุมาชิโร่นะครับแล้วก็ครึ่งหลังก็ไดกิอิวามาสะเนี่ยก็แก้เกมแล้วฮะโดยการจับสุภโชคสารชาติส่งลงสู่สนามนะครับโคสุเกะฮาระลงสนามนะครับเป็นทางด้านของเปเรราลงสนามแต่ก็เอาบากาโยโก้ออกด้วยคือเปลี่ยนตัวเนี่ยก็ถือว่าแก้เกมเร็วนะแต่ทางเฮดโค้ชอย่างไดกิอิวามาสะเนี่ยโอ้โหแกเปลี่ยนบางทีก็แอบขัดใจแฟนบอลเหมือนกันคือเปลี่ยนกองหน้าก็ออกและก็รวมไปถึงเอาตัวสำคัญอย่างอาราโนะก็ออกนะครับแล้วก็เอาธนากะลงมาเล่นแทนคือเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยซัปโปโรพยายามโหมบุกอย่างหนักนะครับใช้ทุกกลยุทธ์กลวิธีนะฮะแล้วก็สุภโชคเนี่ยดูมีความกระหายนะพยายามที่จะพุ่งหาบอลพยายามที่จะมีส่วนร่วมซึ่งถ้าดูจากวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเหมือนกันนะในตัวของสุภโชคในรายบุคคลเนี่ยนะครับเพราะว่าพยายามจะเคลื่อนที่ เปิดตัวเองรับบอลแล้วก็ต่อบอลกับเพื่อนได้ดีไหลบอลให้เพื่อนแบบได้ประโยชน์นะครับไม่ใช่ไหลไปแล้วเป็นเขาเรียกว่าอะไรต้องกลับมาแก้กันอีกนะครับไหลไปแล้วเล่นต่อไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นนะครับจะเห็นแต่ว่าสุภโชคเนี่ยสามารถจ่ายให้เพื่อนแล้วก็เล่นต่อได้เลยนะแต่กองหลังของซัปโปโรมันมีปัญหาเองอ่ะมันไม่ค่อยดีเข้าบอลช้านะครับแล้วก็ประกบไม่ค่อยได้เจอทางคุมาโมโตะเนี่ยลากแหวกลากแหวกอย่างเงี้ยมันก็เสียหายครับแล้วก็ปล่อยให้เขายิงจากแถวสองเนี่ยเห็นหลายครั้งเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่สุภโชคลงมาแล้วผมว่าเกมซัปโปโรดีขึ้นเยอะนะครับก็เป็นทางด้านของอาโอกิเนี่ยไหลบอลเข้ามาตรงกลางแล้วก็จัดการครับลูกนี้จริงๆมาจากสุภโชคเลยนะแล้วก็เป็นทาคามิเนะเนี่ยจัดการยิงประตูลูกนี้เข้าไปอย่างสุดสวยเลยนะครับคือเล่นแถวสองเล่นลูกสูตรสุภโชคเนี่ยเรียกฟาวจากจังหวะนี้จ่ายให้เพื่อนเรียกฟาวได้แล้วก็เป็นจังหวะที่ได้ประตูตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งคือซัปโปโรเองครับพยายามจะต่อบอลสู้แล้วนะครับครึ่งหลังหาช่องหารูนะครับในการที่จะแหวกแนวรับของคุมาโมโตะให้ได้แต่จังหวะที่โดนสวนกลับครับโอ้โหก็ไม่ระวังเลยต้องบอกว่าแนวรับของซัปโปโรไม่ระวังนะครับปล่อยให้เขาทำชิ่งนะแล้วเล่นแบบโอ้เนียนตาเล่นง่ายเลยครับ ฟูจิอิครับทำชิ่งกับฮาดาอิโอ้โหลูกนี้ทำเข้ามาในกรอบเขตโทษเรียกได้ว่ากองหลังของซัปโปโรไปไหนหมดเนี่ยครับนะมิยะไปไหนครับอุราคามิไปไหนครับคือปล่อยให้เขาเล่นกันแบบโอ้ยง่ายมากนะครับพอเล่นง่ายแล้วต่อบอลแล้วเข้ามาใกล้ประตูมากขนาดเนี้ยเขาก็กดเต็มข้อดีครับและที่สำคัญผู้รักษาประตูเนี่ยทาคากิครับแกโดนเสาแรกอ่ะโอ้โหปวดหัวจริงๆเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ว่าไม่ค่อยดีนะครับสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูของคอนซาเรซัปโปโรมาทีไรไม่ว่าจะเปลี่ยนใครมากี่ทีนะฮะยกเว้นซึเกโนะเนี่ยหลังๆมาก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้เนี่ยไดกิอิวามาสะก็มองเวลาดูนาฬิกาแล้วว่าเฮ้ยยังมีโอกาสรอดหรือไม่รอดนะครับในเกมนี้เพราะว่าตีเสมอได้แป๊บเดียวโดน สองหนึ่ง แบบเนี้ยผมว่าภาพเก่าๆที่พ่ายแพ้คาบ้านเนี่ยมันชักจะชัดขึ้นเรื่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ยังไงก็เป็นสุภโชคสารชาติเนาะที่ลงไปแล้วยังไงต้องโชว์ศักยภาพให้ได้ครับเจ้าตัวพยายามที่จะทำทุกอย่างในการช่วยทีมอยู่แล้วซึ่งหลังจากนั้นครับซัปโปโรเนี่ยบุกหนักแบบชนิดที่ว่าโอ้โหโคตรหนักอะเอาจริงบุกมาเรื่อยๆบุกมาเรื่อยๆเลยครับแล้วก็ประสบความสำเร็จจนได้ครับกลายเป็นว่าทางด้านของไดกิอิวามาสะเนี่ยไอ้ที่ว่าแก้เกมมาเนี่ยอ้าวส่งผลครับตัวที่ลงมาทำได้นะครับก็เป็นทางด้านของมาริโอเนี่ยแหละครับทาง มาริโอเปเรราเนี่ยครับโอ้โหทำได้จริงๆแล้วแบบยิงอย่างสวยเลยเพื่อนเนี่ยเปิดเข้ามาตรงกลางนะครับแล้วแกเหมือนล้มตัวตวัดวอลเล่ลูกนี้ยิงไม่ง่ายอะครับยิงยากมากๆนะครับในการที่จะทำประตูตรงนี้และก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าโอ้โหจังหวะนี้ให้ยิงอีกทีนึงเนี่ยไม่ไม่รู้มันจะไปแบบเดิมหรือเปล่านะครับยากมากครับแต่ว่าสวยมากซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นประตูตีเสมอที่รอคอยแล้วครับในช่วงท้ายเกมจริงๆแล้วโอ้โหฝั่งนู้นเนี่ยคุมาโมโต้หวังว่าจะได้สามแต้มกลับกลายเป็นว่าไม่ได้แล้วมาแหมแชร์แต้มให้กับคอนซาเรซัปโปโรแบบนี้ก็หวานเลยครับโอ้แต่ว่าเอาจริงๆนะเกมเกมรุกเนี่ยของซัปโปโรมันดูดุดันมันดูแบบพร้อมยิงได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเกมรับเนี่ยถ้าหากว่านำแล้วต้องรักษาสกอร์ให้ได้ไม่ใช่ว่านำแล้วแล้วก็โดนคืนเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยกองหน้ามันก็ยิงไม่ไหวใช่ไหมเพราะว่าการจะเก็บชัยชนะได้เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเฮ้ยคุณเนี่ยไม่ใช่ยิงประตูอย่างเดียวแต่ว่าอยู่ที่เกมรับคุณดีหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้เอาเอาแล้วนะครับตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองครับจากจังหวะสุดสวยตรงนี้นะครับแต่ว่าดูแล้วสถานการณ์ของซัปโปโรเนี่ยถ้าเก็บแต้มได้เรื่อยๆแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยที่จะอันตรายสักเท่าไหร่แล้วนะในการอยู่รอดในใน เจ ทู เนี่ยแต่ถ้าหากว่าจะอยู่แล้วแบบไปลุ้นขึ้นชั้นเนี่ยเหนื่อยหน่อยเพราะว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยมีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับมิโตะโฮลิฮอคแล้วก็อันดับสองอันดับสามเนี่ยเขาก็แต้มใกล้ๆกันนะครับก็คือชิบะแล้วก็โอมิยะนะฮะที่มีสี่สิบเอ็ด สามสิบแปดคะแนนแล้วก็สามสิบเจ็ดคะแนนซึ่งซัปโปโรมีอยู่ยี่สิบหกเนี่ยถ้าเสมอเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยห่างอีกประมาณสิบห้าแต้มโอ้โหแล้วนี่เล่นยี่สิบนัดแล้วไงแต่หลังจากที่ผมดูตารางคะแนนอยู่เนี่ยนะครับเกมมันยังไม่จบใช่ไหมตอนแรกคิดว่าจะจบแต่ว่านาทีบาปจริงๆล่ะครับโอ้โหสุดยอดล่ะครับซัปโปโรครับโดนนำสองครั้งสองคาแต่สามารถตีเสมอครั้งแรกได้แล้วครั้งที่สองได้อีกและครั้งที่สามขึ้นนำครับนี่เขาเรียกว่าพลิกนรกฟื้นจากความตายสุภโชคสารชาติช่วยซัปโปโรด้วยล่ะครับต้องบอกครับว่าโหดโหดครับเกมนี้โอ้โห สุดยอดแล้วจากที่จะได้แค่ยี่สิบหกแต้มกลายเป็นยี่สิบแปดแต้มโอ้โหตามหลังอันดับสอง สิบคะแนนโอ้ได้ลุ้นอยู่นะอย่างนี้ได้ลุ้นครับถ้าเก็บแต้มไปเรื่อยๆโอ้ยเพลินแล้วเพลินแล้วอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามกันได้สุภโชคกลับมาปุ๊บมีสามแต้มปั๊บนะครับอ่ะอย่าลืมติดตามกันนะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ